ศิลปะบำบัดกันเน่กันนอตค่ะ
ทำงานสายเนี้ยทำยังไงให้มันไม่เครียด
ต้องเลือกดอกไม้ที่เห็นแล้วนึกถึงเรา
ใช่ดอกทานตะวันแล้วอันนึง
ก็ดูน่าสนุกนะ
น่าสนุกจริง อันนี้เป็นอะไรที่เนเองก็ไม่เคยทำ
บำบัดไปแล้วมึง
<laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอะเวลาเดซี่มาอยู่บนเนี้ย เฮ้ยของนดดีมากอะโอ้ดีมากๆเลยอะ
อะไรดีมาให้ โอ้สวย เออบำบัดไหมล่ะ
เราภูมิใจในตัวเธอนะ
อันโนอะไร
เทปนี้นะคะเนกับนทจะหากิจกรรมศิลปะบำบัดเพราะว่าเอาจริงๆ คือเราอ่ะมีสปอนเซอร์เป็นมหาลัยมหิดลนะคะ ที่เขาได้โชว์วิดีโอเกี่ยวกับความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ พอดูเราก็รู้สึกมันดีมากๆ คือ
Inspire
มัน inspire มากเขามีสวนสวนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสวน
อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ
ใหญ่มากกว่า 140 ไร่ แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆกว่าแบบ 800 ชนิดอะอยู่ในนั้น ในวิดีโออะเขาก็จะสื่อให้เห็นถึงว่ารู้ไหมว่าสมุนไพรมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ยา เราก็ถ้าเราเอาความรู้ของเรามาประยุกต์ใช้อะมันเป็นประโยชน์ได้หลายแบบ นึกออกปะคือสมุนไพรไม่ใช่แค่ยา สมุนไพรอาจจะทำอย่างงุ้นอย่างนี้ได้ ก็เลยเป็นไอเดียของเทปนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะบอกเลยว่าเอาใจใส่ art มาก เพราะว่าอยากพูดคุยเกี่ยวกับว่าเนกับนทเนี่ยมีการคิดงานยังไง หรือว่าทำงานสายเนี้ยทำยังไงให้มันไม่เครียด และศิลปะมันยังบำบัดเราได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติวาดรูปแบบเป็นการบำบัด แต่เนะวาดรูปหากินแล้วมันคืองานอะมันจะบำบัดยังไงได้อยู่ หรือนทเองที่ต้องแต่งเพลงเพื่อหากินอีกเช่นกัน แต่ว่าบางคนอะเขาก็คือแต่งเพลงเพื่อผ่อนคลายบอกความรู้สึกจริง ๆ ในใจอะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เดี๋ยวขอแวะซื้อดอกไม้ก่อนถ้าวันนี้คือ แวะซื้อดอกไม้ที่เรานึกถึงกันและกัน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม Herbarium Frame
ต้องเลือกดอกไม้ที่เห็นแล้วนึกถึงเราที่จะเข้าเฟรม
นี่ดอกหน้าวัววะคะ
เฮ้ย ทำไมอะดอกนางวัวมันคือดอกคนตายปะวะ
ไม่ใช่วะคะ ไม่ใช
ไม่ใช่ห่รอ ฮัลโหล
เราซื้อดอกทานตะวันดีเธอแบบว่าสดใสเหมือนดอกทานตะวัน
เออโอเคงั้นเราซื้อดอกทานตะวันอันนึงค่ะ
ได้ดอกทานตะวันแล้วอันนึง
แล้วเธอเลือกอะไรดีให้เรา
เธอเป็นอะไรหรอ
ไม่ใช่ดอกบัวแน่ๆอะ
<laughs> เธอเป็นสีม่วงนะ
เออ
อันนี้น่ารักดีอ่ะเนยอยากได้อะไรงุนๆอย่างนี้ก็เรียกว่าอะไรคะพี่
อันนี้คือดอกสุยขาวค่ะ
ดอกสุย หนูเอาหนึ่งเอา
เป็น
baby daisy ด้วย
เบบี้เดซี่อันนี้ก็สวยนะพวกเนี้ยพวกที่เป็นดอกไม้แห้งแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เดซี่
เออจริง
มันก็มีความน่ารักดี
กุหลาบไปสักอัน แต่เราชอบดอกบัวนะลึกๆแล้วหนูเอา
ดอกบัวทานได้
ใช่ สวยดีด้วยจริงๆแล้ว
สวยอะเอาแบบบานหรือไม่บานอะ
แค่ไม่ต้องนึกถึงเราว่าเป็นดอกบัวเฉยๆเออ
เราแค่ชอบส่วนตัว เลยเปื่อยแล้วเนี่ย Herbarium Frame ของพวกเรานะคะ คือเล็กเท่าคืบ แต่ตอนนี้คือสิ่งที่เราซื้อก็คือเยอะแยะไปหมด
นี่ดอกอะไรนะดอกมัม
เอาแค่มือเรามั้งดอกมัมคิวอ่ะโอ้ยนี่ม่วงเหลืองอยู่ด้วยกันคิวเนาะ
เออดีเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าสเปรย์ค่ะสายพันธุ์เดียวกันคาร์เนชั่นแต่ว่าดอกเล็กกว่า
อุ้ยสวย
สวยอ่ะ
โอเค
Yes
เธอว่าศิลปะฮีลใจอะไรเธอได้บ้าง
ศิลปะสามารถทำให้เราผ่อนคลาย สามารถทำให้เรารู้สึกหลุดออกจากความเครียดของชีวิตประจำวันได้
ของเนเวลาที่เนทำงานศิลปะหรือวาดรูป painting อ่ะมันทำให้เรารู้สึกมีสมาธิ คือเหมือนเวลาที่จิตใจฟุ้งซ่านอ่ะแต่เวลามันต้องโฟกัสที่สมมติระบายลายเส้นอะไรที่มันไม่ต้องเกินขอบหรืออะไรอ่ะหรือการที่เห็นสีสันมันทำให้จิตเรามันไม่ไปอยู่กับตรงอื่น อันเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าศิลปะฮีลใจ เธอเป็นปะ
ก็เหมือนฟังเพลงมั้ง ฟังเพลงมันก็ผ่อนคลายขึ้น อาจจะไม่ต้องฟังเพลงที่แบบมีเนื้อร้องอะไรอย่างงี้ บางทีก็ฟังเพลงแบบ classical ฟังเพลงแจ๊สอะไรมันก็ทำให้แบบผ่อนคลายในมุมอื่น
เราแม่งเป็นคนฟังเพลงแล้วไม่ผ่อนคลายเลย พอเนจะลองตามแล้วเนก็จะคิดว่ามันเศร้าแค่ไหนแล้วเนก็จะต้องคิดถึงว่าโอ๊ยกูมีอดีตอะไรบ้างที่มันตรงกับเพลงเพลงนั้น
ต้องฟังมันไม่มีเนื้อร้อง มันก็จะทำให้หายเครียดอีกแบบหนึ่ง
ก็จริงวันนี้นะคะนี่คือ Herbarium Frame ที่เราอยากจะทำกัน
เราจะมาทำอะไร โอ้
เป็นกิจกรรมตะมุตะมีมาก อันเนี้ยเป็นเฟรม example เลยนะคะ คือทางมหิดลส่งมาให้เราสองคนเลย
ก็ดูน่าสนุกนะ
น่าสนุกจริง อันนี้เป็นอะไรที่เนเองก็ไม่เคยทำ เอาจริงๆนะ คือบางคนอ่ะอยากประยุกต์ยังไงก็ได้ อันนี้เป็นเซตที่จากทางมหาลัยส่งให้เลย เขาก็จะมีดอกไม้แห้งอะไรมาอยู่แล้ว คือสิ่งที่ถูกต้องในการใส่ของเข้าไปใน
นี่
Herbarium Frame อ่ะ คือต้องเป็นดอกไม้แห้ง พืชแห้งแล้วเนาะ เพราะว่ามันจะเก็บได้นานกว่า
ใช่
แต่วันนี้ด้วยความที่เป็นเราสองคนนะก็ประยุกต์หน่อย เพราะว่าเราสองคนมี task ที่จะเลือกดอกไม้ที่นึกถึง relationship ของเราสองคน
Yeah
relationship แล้วก็อยากหาอะไรที่มันเป็น feel ดอกไม้ใกล้บ้านอะที่เราผ่านด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว เช่นอัญชัน
ดอกไม้ในบ้านนะ
เฟื่องฟ้า คือซอยไหนก็ต้องมีเฟื่องฟ้า เราว่าตอนนี้ชีวิตคนอ่ะมันวุ่นวายยุ่งอยู่กับงานเงินในเมืองอ่ะ ลองใช้เวลากับอะไรประมาณเนี้ย มันจะดี
เพราะฉะนั้นต้องไปที่สวนคีรีครับ
รุกขชาติเขามีชื่อเต็มไหมนะ
ชื่อเต็มชื่อว่าอะไร
อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมาลองทำอะไรกัน อ๋อ มันก็ง่ายๆเว้ยทุกคน เป็นอย่างนี้
ก็เปิดออกมาปุ๊บเธอจะเป็นกระจก2อัน เขาก็จะมีตัวนี้ที่คีบ
ง่ายโคตร
แล้วก็ต้องมีกาว อันนี้น่าจะเป็นที่ทำความสะอาดตัวเฟรม
สนุกแล้วอะ
ที่ส่วนนี้เขายังมีproduct อื่นๆอีกนะ เขาจะเน้นพวกเรื่อง reinvent สมุนไพรจากอุทยานธรรมชาติวิทยา เช่นพวกแผงอัดไม้จิ๋ว เส้นสายระบายสี และวุ้นจากสีธรรมชาติ เดี๋ยวถ้าเนะมีเวลาน่าจะลองไปทำทั้งหมดเลย น่าสนุกมาก
คุยไปด้วยดีกว่า เวลาเธอได้รับ task งานมา เธอมีระบบความคิดในหัวแบบไหนวะ คือคนเขาชอบสงสัยว่าแบบพี่เนะคิดงานนี้ยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในงานเพลงอะเหรอ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าโจทย์ก็คือเราจะทำอะไรรอบนี้ เราจะเอาอะไรจากการแต่งเพลงรอบนี้
ส่วนใหญ่เขาจะให้โจทย์อะไรเธอบ้าง
โจทย์ก็ไม่ได้กว้างนะจริงๆเอาวันนี้เอาเพลงฮิต อันนี้เอาเพลง
เฮ้ย พูดง่ายกันเลยเหรอ วันนี้จะเอาเพลงฮิต
จะเอาเพลงฮิต
ไม่เครียดเหรอวะ
อันนี้จะเอาเพลงแบบว่าเอาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วสนุก เพลงนี้จะต้องไปขายลูกค้า ลูกค้าต้อง say yes ใช่ไหมมันก็จะต่างกันไป ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไร ถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะเอาเป็นเพลงฮิตหรือเพลงคนฟังอย่างเงี้ย ระหว่างทางก็จะไม่มีการคิดถึงว่าไปเล่นบนเวทีแล้วมันจะสนุกแค่ไหน จะ hype คนดูไหม คนดูจะเต้นไหมอย่างงี้
แล้วเพลงฮิตส่วนใหญ่มันเป็นเพลง feel ไหนอะ
ถ้าช่วงนี้ก็เป็นเพลงกลางๆ เพลง medium อยู่ใน TikTok คนเต้นตามได้ แล้วตอนเธอวาดรูปล่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะชอบถามโจทย์ลูกค้ายิบเลย สมมุตินะเนี่ยเรื่องสมุนไพรเนจะต้องว่าสมุนไพรเนก็จะบอกว่าสมุนไพรไม่ใช่แค่ยาหรอคะเนบ้าได้แค่ไหนคะเพราะส่วนใหญ่งานเนก็จะเพี้ยนๆหน่อยเช่นเนอยากให้ตัวน้องๆ ตัวดอกไม้พืชพันธุ์ออกมาพูดคุยกับ consumer คือคนที่ดูงานนี้
อืม
เพราะฉะนั้นนะเนะสามารถให้น้องมันออกมาเป็นตัวเป็นตนพูดจาไม่ต้องเป็นแบบ realistic ได้ไหม มีหน้าอยู่ที่น้องทันตะวันมีขาอะไรอย่างเงี้ยหรือมันไปทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่น ดอกไม้ต่างๆ จับมือกันนั่ง paint รูปในสวนเขาก็เพื่อจะสื่อว่าไอ้พวกเนี้ยแทนที่เขาจะเป็นแค่สมุนไพรไม่ใช่แค่ยา น้องอ่ะเป็นสีได้นะน้องอัญชันอาจจะชวนน้องเฟื่องฟ้า
เอาไปทำสี
น้องทันตะวันไประบายสีในสวน หรือว่าแบบน้องกุหลาบชวนกันไปแช่น้ำแต่น้ำในบ่อน้ำนั้นอาจจะไม่ใช่บ่ออาจจะเป็นบ่อของหวานน้องสละลอยแก้วเพราะดอกไม้ต่างๆ
อ่า บ่อของ
สามารถกินได้และไปอยู่ใน dessert ได้ คือต้องคิดถึงองค์ทุกอย่างเลยเว้ย หรือ even สีหรือกลิ่นของมันอะเนะว่า art อะมันอยู่ที่ five senses ได้ยินกลิ่น ชิม รสชาติ เราเอาทุกอย่างอะมาประยุกต์เป็น concept idea ได้เว้ยที่มีความรู้อะเฮ้ย เราเห็นเป็นเต่าหัวขาสองอัน เต่าว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นสาหร่าย
สาหร่ายมาแล้ว
เหมือนเลยอะเราจะแกะดอกไม้แห้งเขาเล่นด้วย
อ่า
เราเห็นเธอเป็นอะไรหรอ เราเห็นเธอเป็นผู้ชายสีม่วงอะอันนี้คือดอกมัมนะคะ
มัมเห็นเราเป็นแม่
นด ไม่ใช่คือนดก็จะมีความดูแล
เปล่า
ใจเย็น comfort และมีความน่ารักตะมุตะมิเหมือนเดซี่ ถ้าสมมติให้เธอลองแต่งเพลงเร็วๆ เกี่ยวกับสมุนไพรมันไม่ใช่แค่ยา และความรู้ก็ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้อะ
โอ้โห เธอแต่งเก่งกว่าเนะจริงๆเป็นคนแต่งเพลงเก่งนะทุกคนรู้เปล่า
<laughs> ใช่
เนะมีแค่คำอย่างเงี้ยมาก็สามารถใส่เมโลดี้ร้องได้แล้วอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
สมุนไพรไม่ใช่แค่ยา
ถ้าเนะจะเป็นเมโลดี้ไทยสมุนไพรไม่ใช่แค่ยาอะไรอย่างเงี้ยของเนะอะใช่ไหม
เธอเป็นปลา ฉันพาเธอไปได้ทุกที่
<laughs> บำบัดไปแล้วมึง
เฮ้ยน่ารักค่ะตรงเนี้ย จริงๆเราอยากประยุกต์มีสีเข้าไปด้วย
เรากำลังทำเป็นอะไรรู้ป่ะ
เป็นไร
เราทำเป็นแบบเอาดอกไม้ทุกดอกมารวมกันเป็นแบบดอกไม้ฟิวชั่นอะ
เป็นดอกไม้ดอกเดียวเหรอ
ใช่เป็นดอกไม้แค่ดอกเดียวแหละแต่คือมันเกิดขึ้นจากหลายๆดอกมันจะได้เป็นดอกไม้ชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นมาเราไม่เคยเห็นมาก่อนและสีก็พุ่งไปเลย
ทำกระจกเลอะไปหมดแล้วหลี
ไม่เป็นไรศิลปะกับศิลปะมันคือสิ่งเดียวกัน
Mistake can create new idea เนเชื่อแบบนั้นเสมอ มันจะมีอะไรประหลาดประหลาดออกมาใน mistake เนไม่เคยกลัวเลยเว้ยว่ามันจะออกมาแย่ จริงๆเอ Herbarium Frame อะไรเนี่ย มันคือพิพิธภัณฑ์ที่เอาไว้เก็บพวกพืชพันธุ์นะ ใช่ปะที่รัก
อืมใช่น่ารักจังเลย
เธอไม่เห็นถ่ายของเราบ้าง
เธอก็น่ารัก abstract ดีมากเลย
เอาจริงๆเขามีเว็บไซต์ด้วยนะคะ คือเว็บนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปแชร์ไอเดียการมีความรู้ด้านไหนของด้านสมุนไพรที่มันไม่ได้มีดีแค่ยานะ มาแชร์กันหรือว่าการที่เอาสมุนไพรหรือพวกดอกไม้สวยๆ งามๆ อย่างเงี้ยมาฮีลจิตใจอ่ะมันมีวิธีไหนทำอีกได้บ้าง นอกจากทำ Herbarium Frame เหมือนเนกับนดแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าของเนกับนดเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะเวลาเดซี่มาอยู่บนเนี้ย
เฮ้ยของนดดีมากอะ
น่ารักอะ
นี่
ว้าว
เฮ้ยเชี่ยของเราสวยเฉย
สวย
สวยแบบสวยจัดจัดอะนด
สวยจัดจัด abstract
โอ้ยสวยอะ
อุ้ยน่ารักอะของเธออะเธอน่ารักมากเลย ว้าว ดูเป็นอนุมากๆเลยค่ะ
อะคะโอ้ดีมากๆเลยอะ
อะไรหยิบมาให้ โอ้สวย บำบัดไหมล่ะ สนุกไหมคะ
สนุกว่าชอบของเธอเหมือนกันนะดูเป็นผู้ชายเหมือนกันนะเอาไปติดในบ้านกันเถอะดีกว่าที่คิดนะเนี่ยขอบคุณมหิดลนะ
Enjoy ไหมคะ เออ <laughs>
เฮ้ยยอดสนุกจริงๆอ่ะ
ทาดา
ชาดา มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
สองแบบสองสไตล์นะครับ
ศิลปะมันไม่มีอะไรถูกมันไม่มีอะไรผิดอย่าคิดว่าเอ้ยเราทำอะไรไม่เป็นไม่รู้นะสำหรับเนี้ยเสน่ห์ของมันอันนี้คือหน้าใช่ปะอันนี้คือหลังอะแต่ถ้าเกิดจะให้มองอีกแบบอะอันนี้ก็ไม่ผิดนะส่วนของโนต
เราอยากจะรวมเอาดอกไม้หลายๆดอกมารวมกันให้เป็นแค่ดอกเดียวที่แบบไม่มีในโลก
มันได้อ่ะมันดีอะของเธอมีก้าก็คือเอาใบเฟิร์นมาทำตัวกลางเป็นอัญชัน
มันคงจะเจ๋งดีนะถ้ามีดอกไม้ที่แบบว่าแต่ละกลีบมันคนละสีกันหมดอะ
เราภูมิใจในตัวเธอนะ
ขอบคุณที่ชวนมาบำบัดกันนะ
ค่ะแล้วเราก็หวังว่าอันนี้นะคะจะเป็นศิลปะบำบัดดูกันเพลินๆทำตามกันได้ซื้ออันนี้มาทำแล้วก็เปิดเราสองคนฟังกันไปด้วยจะได้รู้สึกมีเพื่อนนะคะไม่ต้องทำเป็นคู่รักก็ได้ทำคนเดียวเนะนดก็อยู่เป็นเพื่อนค่ะต้องขอบคุณมหิดลจริงๆที่เขา reinvent นะคะทำให้สมุนไพรเนี่ยเข้าถึงเด็กรุ่นหลังมากขึ้นเอาจริงๆหนูเป็นเด็กมหิดลอินเตอร์มาก่อนนะคะ
อันนั้นน่ะ
เพราะฉะนั้น wrap up ในวันนี้ฝากบอกว่า I love you มหิดลแล้วก็อย่าลืมใครที่มีไอเดียอื่นเอามาทำบำบัด healing จิตใจอะไรอีกนอกจาก
อืม
Herbarium Frame คอมเมนต์กันเข้ามานะคะใต้เว็บนี้คือเราทุกคนอยากรวมกลุ่มแก๊งของคนที่มีความรู้ไม่ว่าจะแขนงไหนมารวมกันนะคะเอาจริงๆในกระนนไม่มีความรู้เลยเรื่องสมุนไพรแต่ว่าวันนี้เราก็ได้โดนสมุนไพรมาบำบัดจิตเราในอีกแบบหนึ่งวันนี้ไปก่อนค่ะ
บายนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ